จ๋ามาเฮ็ดยำข้าวปุ้นเด้อค่ะ อันนี้นี่น้ำปลาร้านะคะ ต้มแล้วก็ปรุงรสชาติเรียบร้อยนะคะ พี่น้อง ใส่น้ำปูนะคะ ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกเด้อพี่น้อง เบิ่ง เส้นข้าวปุ้นค่ะ เส้นข้าวปุ้น มื้อนี้กินเส้นอวบใหญ่เด้อค่ะ พี่น้องจ๋า เส้นยาวเหนียวนุ่มนะคะ เอาไป คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ แล้วก็เนื้อปลาทูนะคะ มาจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่เป้ง ยำขนมจีน ก้อยขนมจีนนะคะ เฮ็ดง่ายๆค่ะ เสียงเปลี่ยนหน่อยหนึ่งเด้อ บ่หน่อย <laughs> หวัดลงพี่น้อง แซ่บค่ะ หอมนัว หอมกระถิน อวบๆ มากินด้วยกันนะคะ แซ่บ บ่ได้กินเมนูนี้โดนแล้วค่ะ กินยามใดก็บ่เบื่อเนาะพี่น้อง ยำชามหนึ่งเลยพี่น้อง ยำแบ่งแม่ อีแม่กับน้าเนาะ ปลาทู แซ่บ กินบ่หมดดอกค่ะ มากินให้เบิ่งซื่อ เพราะว่าแม่เป้งอะ ต้องกินไข่อีกค่ะ ต้องกินไข่กินนมอีก กล้วยพร้อม หอม แซ่บค่ะพี่น้อง น้ำบักพร้าว ยำบ่ยากหรอกค่ะพี่น้อง อันนี้ยำแบบง่ายๆ หอมอร่อยแซ่บนะคะพี่น้องจ๋า นี่ ใช้สองตัวนี้นะคะ เฮ็ดน้ำยำมันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวหล่าสิตึงเขียนไว้ให้ดอกค่ะว่าเฮ็ดแบบไหนเด้อค่ะพี่น้องจ๋า น้ำปลาร้าอิหล่าพากินแล้วก็น้ำปูนะคะ ขนมจีนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาสอบถามโปรโมชั่นราคาได้นะคะพี่น้องจ๋า เอา ไปแล้วพี่น้องจ๋า เดี๋ยวแม่เป้งสิไปส่งนม กินไข่ขาว กินกล้วยค่ะพี่น้อง แล้วก็จะแวะไปซื้อของอยู่แมคโครค่ะ ของเฮ็ดคลิปมันหมดนะคะพี่น้องจ๋า เอา คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้าเด้อ